สวัสดีท่านผู้ชม
หอบเอาเลยล่ะ
นะครับ อุ้มยังไงเจ
อุ้ม อุ้มมันปลาทู
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเท่า Channel นะครับผม แอบเห็นแต่เจแล้วอุ้มคกพี่น้อง แอบ นี่ครับเราจะพัดอันนี้พัดยังก็เจ
ผัดปลาทูค่ะผัดป่นปลาทู เขาเอิ้นยังก่อน
ปนปะทูปนปะทูแหง อ่าเจแล้วเอามาผัด อ่าสวัสดี
แม่
เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเท่า Channel สวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
อ่าเจทั้งยานหมอจะไม่พร้อมท่านผู้ชม
แกทั้งสวัสดี
อ่า คืนวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้ำพริกปลาทูแห้ง
ค่ะ
บานนี้ก็มาผัด
ผัดจนแห้งพุ่นแล้วว่าสั่นแม่หมูว่าแมน
เจียวกระเทียมหอมๆแล้วก็มาผัดมาเจ
แมนค่ะ
เจียวกระเทียม
หอมใส่ตั้งหาก
อ่าเจียวกระเทียมหอมๆกันด้วยพี่น้องเด้อคือว่าเฮาตำปนปลาทูตำปลาทูแห้งแล้วก็ปรุงเครื่องปรุงหยังแหละเอามาผัด
ค่ะ
หอมจังจะใส่ที่หลังบ่
แมนค่ะ
อ่า นะครับอยู่ขั้วมาลงโปงเปงขั้วบานเจลอตเตอรี่ นะครับ วังคำวังแรงพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็มาจาก อ่าตาทั้งสกลพุ่นละพี่น้องนะครับเพิ่นแวะเพิ่นไปทำบุญ นะครับเพิ่นเลยแวะเขามาหา นะครับเพิ่นไล่เขามาบ่าวเฒ่าก็มีโอกาสเบิ่งไล่ตอนค่ำๆพี่น้องเออ นะครับ เกือบ เกือบเพิ่นมาบ่ฮอดพี่น้อง
เก่งเนาะ
<laughs> เกือบเลยนะครับเพิ่นไปทำบุญทั้งอุดรทั้งหนองคายพี่น้องเพิ่นเลยอยากแวะเขามาเล่นน้ำ ท่านผู้ชมนะครับขอบคุณขอบคุณคุณพี่นะเพิ่นมากับพี่สาวเพิ่นได้เจเพิ่นได้ไก่ย่างมาฝากเอาเปิดให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอฟซี เพิ่นเบิ่งในเจ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณพี่เพิ่นหลายๆเด้อนะครับ อ่า นะครับนะครับคุณพี่เพิ่น
มีเครื่องในด้วยค่ะ
อ่าเป็นไก่ย่าง คุณนะพี่น้องเพิ่นได้ไก่ย่างมาฝาก
เทียนบุรีบ่
เออเพิ่นได้ไก่ย่างมาฝากสองไม้
สองใหม่
เออแต่ก็มีเครื่องในพร้อมขอบคุณคุณพี่นะครับผมเพิ่นแวะมาเล่นน้ำ
ค่ะ
นะครับเออส่วนเพิ่นกินข้าวน้ำยูเพิ่นก็บ่กินพี่น้อง
เนาะ
เพิ่นมาไว้โอกาสหน้า นะครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณคุณพี่นะครับที่เพิ่นแวะเวียนมาเล่นน้ำได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับเพิ่นมาบางคำคำมืดๆบ่าวเฒ่ากลับเขามาบ้าน พึ่งมาอ่านไล่พี่น้องนะครับเพิ่นจะเลื่อยไปแล้ว <laughs> เพิ่นมาส่งเอ่อส่ง location ไม่แน่สั่น
ค่ะ
ก็เลยบอกเพิ่นจับแมทมาพี่น้อง
ค่ะ
นะครับว่าเพิ่นก็เก่ง
เก่งเนาะ
เออเพิ่นก็เก่งนะครับเพิ่นก็เป็นคนสกลนี่แหละท่านผู้ชม นะครับขอบคุณ นะครับคุณพี่นะครับท่านผู้ชมส่วนเพิ่นกินข้าวน้ำเพิ่นก็ว่าไว้มือโอกาสหน้า
มันบ่กิน
เพิ่นได้ไก่มาฝากไก่ย่าง ปิ้งไก่ปิ้งตับก็มีท่านผู้ชมนี่นะครับมีปิ้งตับน้ำ สองชุดนะครับผมเอาพี่น้องคืนนี้นะครับจะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับมารับชมอาจารย์สังเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมาด่วนมาโค้งสุดท้าย นะครับมาช้ามาชัวร์เพิ่นว่า นะครับอาจารย์สังนะพี่น้องงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้ หกสิบแปด โอ้คือขอ คือขออาทะคือเทเลเจ
มันติด
อ่าบาดหอมจะใส่ตอนไหน
ตอนเสร็จแล้วค่ะ
อ่าบ่บ่ผัดลงน้ำกันได้ป่ะเจ
ผัดอยู่แต่ว่านั่นแหละนั่นนั่นแหละพ่อเอา
อ๋อ อันนี้ผัดน้ำพริกไข่หอมก่อน
ค่ะ
นะครับเมนูนี้ครับเป็นเมนูอ่า น้ำพริกปลาทูแห้งพี่น้องแล้วเพิ่นก็จะเจียว
ค่ะ
เจียวกระเทียม
ค่ะ
ให้หอมๆพี่น้องแล้วก็เอาน้ำพริกลงมาผัด
แมน แมน
อ่าสูตรแม่หมูเป็นว่า
ผัด สูตรแม่หมูได้นี่
สูตรนี้ข้าวหมดหม้อข้าวหมดติ๊บ อ่า
วันนี้ข้าวเหนียวค่ะหมู่บ้านไม่ได้กินข้าวเหนียวเนาะเนาะ
อ่า
ขวมเลย
อ่าเอานะครับท่านผู้ชมจังไปชมไปฟังน้ำกันได้พี่น้องเด้อ นะครับอาจารย์สังมาช้ามาชัวร์เพิ่นว่า นะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับใกล้เข้ามาแล้ว นะครับเพิ่นกะแวะมาเล่นน้ำ อ่าข้าวหนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเพิ่นแวะเขามาเล่นน้ำ ก็ขอบคุณคุณพี่ นะครับ เพิ่นแวะมาเล่นน้ำ เพิ่นว่ามีโอกาสจึงจะแวะมากินข้าวฝีมือเจลอตเตอรี่
ค่ะ
เพิ่นว่าจะกินอาหาร
ยินดีต้อนรับค่ะ
อาหารอ่าอีสอีสานบ้านเฮานี่ละแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งเพิ่นว่า
แมน
เออกินง่ายๆส่วนเพิ่นกินข้าวน้ำยงมาเนี่ย
เพื่อนมากิน
เพิ่นมากินเพิ่นว่าฟ้าวโอกาสหน้า นะครับอ่าก็ได้อ่า ก็ได้หน่อไม้หน่อไม้ดอง
ค่ะ
นะหน่อไม้ส้มพี่น้องหน่อไม้ส้มพี่สาวยายอ้วนฝากเออ ผัดสุกแล้วมาเจ
ค่ะเสร็จแล้ว
หอมใส่ที่หลัง
หอมใส่ที่หลัง
อ่าท่านชมป่นปลาทูแห้งพี่น้องป่นปลาทูแห้งแล้วก็มาผัด
ย่ามันสุกเกิน
ผัดพี่น้องผัดให้แห้ง นะครับ เอาบาดนี้จะไม่กินน้ำกันนะครับผม
และแห้งเอา
ไก่ย่างนะครับ เอฟ ซี เพิ่นมาฝากท่านผู้ชม นะครับขอบคุณพี่สาวนะครับผม นี่เอาท่านผู้ชม ไปฟังไปชมน้ำกันนะครับอาจารย์สังเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่สิบสี่ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ มารับชมนะครับ อาจารย์สัง นะครับผมมาช้าคนว่า มาชัวร์นะพี่น้อง มาโค้งสุดท้ายมาใกล้ๆมือนี่แหละ นะครับเอามาชมมาฟังกันครับตอนนี้เวลา เวลาสามทุ่มกว่าแล้วพี่น้องคลิปนี้บ่าวเท่าจะลงให้เช้าวันที่ สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อนะครับมีเขามีรุดมาฟังมาชมน้ำกัน สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับบ่าวเฒ่าครับ
ครับ
ครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกคนทุกท่านทุกพื้นที่นะครับเรื่องวันนี้ผมก็มีแนวทางมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังได้พิจารณาคือเก่าเหมือนเดิม
ครับ
ครับสวัสดีครับพ่อเฒ่าครับ
สวัสดีครับผม
ครับโอ้ยบ่หันบ่ไก่บ่นั้นลงเฒ่าเนาะ
อ่า
พลาด
นะครับ อ่านี่งวดเขางวดรถนะพี่น้องเนาะอ่าเอาไหม
พลาดไปแต้มเดียวบ่เฒ่าเอ้ย
อ่า งวดที่แล้วเน้นตัวไหนก่อน
ไอ้โค้งสุดท้ายแหละครับมันเน้นนั่นหาหกสองแหละครับ
ครับอืม
มันมาพลาดแต้มเดียวมันบ่
อืม ห้าหก
มันเป็นเอาเอาหกสองมาอยู่ท้ายคือ
เป็นสี่
ดีใจอยู่
<laughs> เออ เอานะครับเอาไหมพี่น้องนะครับ ได้แล้วมั้งครับ
ครับวันนี้กับว่างทีเดียวไปเลยเนาะบ่เฒ่าเนาะ
อ่า
ครับเอาหางแรกเลยบ่เฒ่า
ครับอ่ะนะครับผม
เจ็ดห้าเก้า
นะครับผม อาจารย์สังนะครับ สิบหกกรกฎาคมหกแปดนะครับเลขเด่นเลขวิ่งมิตัวไหนนะครับผม
เก้าครับหางแรก
อ่า ครับ เลข เลขเด่นอ่า วิ่งเก้านะครับผม ครับ
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
ครับ
นะครับผม เจ็ดห้าเก้าครับผม
ตัดเป็นคู่มาเลยบ่เท่าเจ็ดเก้า
อ่า ครับ
เจ็ดห้า
ครับ
ห้าเก้าครับ
ห้าเก้า
ครับ
เจ็ดเก้า
ครับ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ครับ
หางที่สองครับ
ครับ
หกสองแปด
หกสองแปด
ครับ
อ่าครับผม
หกสองหกแปดสองแปด
หกสองหกแปดสองแปด
ครับวิ่งที่สองเรื่องว่าเขาหาง
อ่า ตัวที่สองคือวิ่งเก้าครับสอง
ครับ พันพี่น้อง เอฟ ซี บ่มัก
อ่า
ตัวที่ผมจับคู่ให้กะหามาใส่เลขวิ่งผมได้เลยครับ
อ่า
ขอโทษขออภัยงวดเมื่อกี้พลาดไปแต้มนึง
ครับ
วันนี้ พิจารณาเอาเบิ่งเอาไหม
เลขเด่นเลขวิ่งเก้ากับสองนี่ตัวใดเด่นกว่ากัน
สองครับ
เด่นที่สอง
ครับ
อ่า นะครับ
เพื่อนมานำกันก็เป็นไปได้ครับทุกอย่าง
ชุดเจ็ดห้าเก้านี่เน้นคู่ไหน
หาเก้าครับ
วงกลมเลยป่ะครับ
ครับวงกลมเลยครับ
วงกลมที่ห้าเก้า
ครับ
อ่า นะครับ อีกหางหนึ่ง
สองแปดเลยพี่น้องเม็ดเนี่ย
สองแปด
ครับเห็นอยู่มองใดจับเลยครับ
อ่าท่านผู้ชม สองแปดนะครับสองแปดกระตรง ความฝันเบาเท่าได้แปดสองเจ็ดงวดนี่นะครับสองแปด นะครับ เจ็ดห้าเก้ากับหกสองแปดหางใดเด่นกว่ากัน
หกสองแปดครับ
เน้นหกสองแปด
ครับ
เน้นชุดนี้นะครับ
ครับ
เจ็ดเก้าเจ็ดห้าชุดเจ็ดห้าเก้านี่เจ็ดเก้าเจ็ดห้าเป็นตัวร่อง
ครับ
ชุดหกสองแปดนี่หกสองหกแปดเป็นตัวร่อง
ครับ
อ่า
เด็ดเด็ดสุดๆคือสองแปดไปเลยพี่น้อง
อืม สองแปด
ครับ
เน้นคักๆคือสองแปด
สองแปดเลย
อ่าแล้วก็ถ้าวงสองคู่เนี่ยคือมีสองแปดกับห้าเก้า
ครับ
เอาพี่น้องจะหาท่านบอจะเหลือบอนะครับท่านผู้ชมอ่านะครับเป็นแนวทางพี่น้องนะครับงวดนี้เพิ่นว่ามาช้ามาช้ามาชัวร์ <laughs> แม่นบ่ครับ
ครับผม
อ่ามารอบเดียวได้อพี่น้องเด้อมาโค้งสุดท้ายมาใกล้ๆนี่แหละอืม
แม่นบอมักโตที่ผมเด็ดให้กับสองหกสองเลยพี่น้องเด้อเห็นเห็นอยู่ใส่ก็เอาเลยครับหกสองเนี่ย
หกสองนี่บอก
ครับแม่นบ่มักตัวที่ผมกลมให้ก็ได้
ถ้าบ่มักสองแปดพี่น้องเพิ่นว่าหกสองเห็นอยู่ใสเอาไว้เลยนะหกสองกับตรงกับเลขทูบเบ้าเท่านะเลขทูบเบ้าเท่าสองหกเก้าตรงกันอยู่หกสองสองหกพี่น้องถ้าหาเพิ่นว่าถ้าเน้นคักๆคือสองแปดนะกับห้าเก้าถ้าสองแปดนี่หาบ่ได้เอาหกสองนะครับเอาหกสองเพิ่นว่านะครับอ่า
ครับ
สามตัวเน้นคือหก
งวดนี้บ่แน่ครับ
อ่าสามตัวนี่หาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องนะครับหกสองแปดกับเจ็ดห้าเก้านะครับเพื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือได้โชคไงนะครับ
บ่แน่เด้วาสนาคนเฮาเนาะบ่เฒ่าเนาะ
อ่า
บุญวาสนามันมองบ่เห็นอยู่ไกลแล้ว
ครับ เอามาเบิ่งน้ำกันครับหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับอาจารย์สังนะครับมาช้ามาชัวร์เพิ่นมานะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อนะครับหามักหาชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอาจารย์สังเลขเด่นเลขวิ่งเก้ากับสองนะครับเพิ่นเด่นที่สองเด้อพี่น้องเด้อเด่นที่สองนะครับหางแรกครับของเพิ่นจะมีสองหางสามตัวสองชุดนะครับท่านผู้ชมชุดแรกเจ็ดห้าเก้านะครับเพิ่นให้เน้นห้าเก้านะครับเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเป็นตัวรองนะครับชุดที่สอง หกสองแปดอันนี้เป็นชุดเน้นของเพิ่นเลยนะครับเป็นชุดเน้นเลยเพราะว่าเพิ่นเลขเด่นเลขวิ่งเด่นสอง หกสองแปดเป็นตัวเน้นนะครับสองแปดนี่เพิ่นว่าพ่ออยู่ใส่เอาไว้เลยนะครับแต่ว่าถ้าหาบ่ได้เพราะว่ามันดังแล้วนะพี่น้องเนาะถ้าหาไม่ได้เพิ่นว่าเอาหกสองนะครับเอาหกสองนะครับถ้าเน้นให้คักๆสองคู่คือสองแปดกับห้าเก้านะครับชุดหกสองแปดนี่หกสองกับหกแปดตัวรองอาจารย์เนาะ
ครับผม
ถ้าหาสองแปดบ่ได้เอาหกสอง
เอาหกสองเลย
อ่าเพราะว่าตอนนี้กระดังแล้ว
เลยพี่น้อง
<laughs> เอาถ้าลอตเตอรี่มิลอตเตอรี่เหลือพี่น้องถ้าพ่อนะครับเอาไว้นะครับท่านผู้ชมอืม กลับตัวไว้น้ำน้อยอาจารย์เนาะ
ครับผมกลับตัวพร้อม
กลับตัวไว้น้ำพี่น้องถ้าผู้ใดมักตรงๆกับตรงๆนะครับแต่ว่ากันกลับตัวไว้น้ำแน่นะครับชุดเจ็ดหาเก้าเน้นที่หาเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดหาตัวร่องนะครับแต่ว่าเพิ่นเห็นเน้นที่ชุดที่หกสองแปดนะครับ
ครับ
อ่าเน้นสองแปดเน้นคักๆอ่า
ครับคักเลยตัวนี้
หกสองหกแปดตัวร่องถ้าสองแปดหาบ่ได้เพิ่นว่าเอาหกสองเอ่อถ้าหาเก้านี่หาบ่มีนี่เอาตัวใดร่อง
หาเก้าหาบ่มีบ่ครับบ่
ครับเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดหาเอาตัวใด
เอาเจ็ดเก้าครับ เจ็ดเก้าครับ
เอาเจ็ดเก้าได้พี่น้องเด้อนะครับถ้าชุดเจ็ดหาเก้าถ้าหาเก้าหาบ่มีเอาเจ็ดเก้าเพิ่นว่าอ่าเอาเป็นหาเจ็ดเก้าเอาอ่านะครับถ้าหกสองแปดบ่มีเอาเป็นแปดหกสองเอาอ่าถ้าสองแปดหาบ่ได้แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ
ครับขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักที่ขอพี่น้องทุกคนร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเอานะครับบ่าวเฒ่าก็ขอบคุณอาจารย์สังนะครับผมอ่า
ครับ
ครับให้โชคให้มันงวดนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับบ่เฒ่าเส้นกันบ่เฒ่า
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับบ่เฒ่าครับ
ครับสวัสดีครับอ่ะนะครับท่านผู้ชมอาจารย์สังพี่น้องมาดึกๆนะครับเป็นว่ามาช้ามาชัวร์มาโค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าขอบคุณอาจารย์สังนะครับผมขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปูที่เป็นให้แนวทางมานะครับเป็นเลขคำนวณแน่เลขถูกเลขฝันนะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ซื่อๆนี่แหละนะครับทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปูไม่มีใครรู้นะพี่น้องเนาะว่ามันจอกตัวไหนนะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกท่านครับอายุมั่นขวัญยืนให้โชคให้หมานให้เฮงให้ร่ำให้รวยนะครับพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ